หาป้าตอนไหนนะคะ แอดย่านะคะจะไปนะคะวันที่ วันเกิดนะคะ วันฉลององค์ปู่ท่านนะคะ ก็คือ 10 ธันวาเนาะ แอดย่าก็ จะบอกไปทางนะคะ ทางแม่ออฟเนาะทางแม่ออฟแล้วก็ทางคุณลุงนะคะทางคุณลุงคุณป้านะคะว่าแอดย่าจะไปแอดย่าจะไปรำพร้อมกับนะคะแอดย่าคงจะไปก่อนวันงานนะคะอยากรำถวายปู่ท่านด้วยนะคะเนาะ แอดย่านะคะก็ เชื่อมั่นในองค์ปู่นะคะแม่ย่านะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคนดีนะคะ แล้วท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ ถ้าทุกคนใจบริสุทธิ์นะคะแล้วก็ทำด้วยความบริสุทธิ์นะคะอันนี้แอดย่าหอมนะ ขอเท้าความอีกแล้วนะคนแก่เนาะค่ะก็คือขอพรท่านตั้งแต่นะคะตั้งแต่ที่ ยังไม่ได้ไปนะคะตั้งแต่ที่กกอกนะคะสี่กองแต่มีข่าวตั้งแต่ที่องค์ปู่ท่านนะคะ องค์ลุงเริ่มสร้างนะคะ ลุงช่างนะคะเริ่มสร้างองค์ปู่แอดย่าก็ได้มีบุญนะคะได้ร่วมสร้างนะคะ แม้จะเป็นเงินที่น้อยนะคะไม่เยอะนะคะแต่มันก็มากด้วยนะจิตใจของเราแล้วก็ในหัวใจองค์ปู่นะคะก็จะมีครอบครัวมีลูก เต้าของแอดย่าอยู่นะคะตั้ง2รอบนะคะตั้งแต่ที่อยู่ตั้งแต่สร้างใหม่ๆอยู่ที่ บ้านสีโกนะคะแล้วก็ที่โน่นอีกนะคะเนาะ คิดว่าแล้วก็ขอพรท่านก็ประสบผลสำเร็จนะคะแอดย่าเชื่ออย่างนั้นนะคะวันที่เรามีปัญหานะคะวันที่แอดย่าไม่อยู่ตอนนั้นขอพูดถึงคนที่ไม่มีชีวิตแล้วคือน้องบ่าวต้นเนาะก็เหมือนแอดย่าพูดนะคะทักน้องตุมตามน้องตุมตามก็ไม่อ่านนะคะไปช่องใหญ่เมื่อก่อนช่องไหนโอ้คนดูเยอะนะคะแต่ละช่องนะคะ คนดูเยอะมากนะคะแต่เราทักไปไม่มีใครรู้จักแล้วก็เอา เปลี่ยนชื่อตัวเองไม่เป็นเนาะใช้ชื่อของสามีนะคะก็คือประเสริฐนะคะทักไปนะคะก็ไม่มีใครรู้จักนะคะบอกว่าชื่อจันหอมจันหอมแต่ใน YouTube มันบอกประเสริฐเนาะ <laughs> ก็คือนะคะเปลี่ยนชื่อก็ไม่เป็นนี่แหละนะคะก็เป็นแบบนั้นนะเป็นประเสริฐนะคะทักใครใครก็ไม่อันนี้หรอกนะคะ ก็เริ่มนะคะ ได้เบอร์นะคะพ่อแม่ออฟพ่อนิ่มตอนไปตลาดเนาะก็เลยติดต่อทางแม่นิ่มทางพ่อนิ่มแม่ออฟนะคะ แล้วก็เลยรู้จักนะคะพ่อนิ่มก็น่ารักเนาะค่ะแม่ออฟก็น่ารักถ้าเป็นบางคนเราไลน์ไปจะไม่อ่านนะแต่อันนี้ทำไมแอดย่าถึงแบบ พ่อ พ่อนิ่มกับแม่ออฟนะคะ อ่านตลอดนะคะ คุยตลอดตอนนี้ป้าหอมอยู่ตรงไหนนะคะ ไปขับรถไปที่ไหนก็ส่งรูปให้ นะคะ ให้พ่อนะคะ ไปวันแรกก็ไปรายงานตัวเลยนะว่าอันตอนนั้นมันมีนะคะ มีโคเนาะก็มีการตรวจนะคะ ไปถึงนะคะ ไปถึงกลางคืนนะคะ หลงนะคะแอดย่าหลงนะ ทีแรกว่าคุยกับพ่อนิ่มนะว่าไม่มีใครไปส่งก็จะไปคนเดียวนะคะ จะขับรถไปไม่เคยไปไหนเลยนะคะ ไม่เคยไปอีสานเลยนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่าเลยเป็นที่มานะคะแอดย่านะคะ ไม่ได้แบบว่า ไม่รักลุงรักป้าไม่ตอบโต้ใครแอดย่าไม่ได้ตอบโต้นะคะแอดย่าก็ให้แต่กำลังใจกับคุณลุงนะคะ คุณลุงช่างนะคะ แล้วก็ พี่น้องเราทุกคนเมื่อเช้าก็ไปคุยในช่องบอสนาที นะคะแอดย่านะคะบางทีแอดย่าพูดตรงนะบอกให้คนเนี่ยแบบว่าไม่แบบนี้แบบนี้เขาก็ไม่เชื่อนะหลายคนนะเพราะเราเคยบอกแล้วนะคะเคยบอกคนคนหนึ่งนะกลายเป็นดราม่าไปเลยนะเขาไม่เชื่อเรานะคะ เราบอกนะ เพราะว่า ไม่มีใครเชื่อ <laughs> ก็เลยไม่อยากบอกเนาะไม่อยากบอกใครนะคะเดี๋ยวแอดย่าก็ยังไงก็ไม่ได้ทิ้งลุงป้านะคะ นี่พูดถึง FC นะคะของนายช่างนะคะคุณนายสวนผักนะคะ <laughs>
มีเครื่องซักผ้า AI ถึงซักไม่
เอา วันนี้แอดย่านะโอ้ยนะคะ ติดตามนักร้องนะคะแล้วก็มีความสุขแอดย่าเป็นคนชอบสนุกชอบนักร้องอยู่แล้วเนาะทำให้เราไม่เครียดนะคะทำให้สุขภาพจิตเราดีเดี๋ยวนี้อ้วนนะคะไปรอบนี้จะมีคนทักว่าแอดย่านะจะออกประตูไม่ได้แล้วนะคะ กินกินนอนนอนนะคะ <laughs> อ้วนมากนะคะน้ำหนักไม่กล้าขึ้นตาชั่งแล้วนะคะแม่แม่ FC นะคะ <laughs> เดี๋ยวแอดย่าก็ ขอฝากกำลังใจให้กับนะคะนายช่างคุณนายสวนผักใครทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะหลอกคนอื่นหลอกได้แต่หลอกตัวเองหลอกไม่ได้นะคะเหมือนกับเขามาฟาดกันแอดย่าก็ดูนะคะแอดย่าก็อ่านนะคะก็ดูนะคะดูทุกคนดูทุกช่องนะคะ แต่แอดย่าจะเม้นหรือไม่เม้นเท่านั้นนะคะแอดย่านะคะ มีอะไรที่แอดย่ารู้ก็เยอะนะคะ เพราะเขาจะถือว่าเราโง่เนาะเขาก็เลยเปิดนะคะเปิดให้เรารู้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำอะไรใครทำอะไรใครอันนี้แบบไหนนะคะคิดว่าคนแก่อายุ60นะคะเป็นทุกอย่างนะคะเป็นจิตอาสาเป็นทุกอย่างนะคะคนคนเดียวนี่ตอนสมัยนะคะยังตอน เริ่มเป็นลูก10 เดือนนะ เริ่มเป็นประธานแม่บ้าน เป็นอสม เป็นทุกอย่าง เป็นจิตอาสา เป็นที่ปรึกษาวัด ที่ปรึกษาโรงเรียน เป็นอะไรที่เยอะแยะมากมายนะคะเนาะ เป็นประธานกลุ่มพัฒนาสตรี หมู่บ้านจังหวัดอำเภอทั่วไปหมดแล้วค่ะ เป็นร้อยอย่างพันอย่างนะคะ เป็นอบตก็สองสมัยเนาะค่ะเนาะ ถามว่าถือว่าโง่เหรอคะ บางทีคนเรานะ ดูโง่แต่เขาอาจจะไม่อวดฉลาดก็ว่าได้นะคะ <laughs> คุณก็เลยเปิดให้เขาฟังหมดเนาะ มันแปลกนะแอดย่านะ ไม่อยากจะไปถามใครเรื่องอะไร